สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason in Canada โอเคนะฮะตอนนี้เจสันก็อยู่กันที่เมือง Toronto ประเทศแคนาดาที่ทุกคนเห็นนี่เลยนะฮะก็คือนะฮะเพิ่งมาถึงที่นี่ก็คือตอนเช้าเลยนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้าที่ Toronto เนาะซึ่งเจสันมาถึงที่นี่ประมาณ6โมงครึ่งก่อนอื่นเลยส่วนตัวอยากจะบอกว่าวันนี้มี plan ที่ต้องเปลี่ยนนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปที่น้ำตกไนการาฟอล <laughs> แต่ว่าตกรถไฟเนื่องด้วยเมื่อเช้าเนี้ยตอนที่เครื่องบินมันบินมาถึงที่สนามบินอ่ะทุกคน คือเราต้องนั่งรอในเครื่องบินเป็นชั่วโมงเลยนะกว่าที่เราจะออกมาจากเครื่องบินได้ เพราะว่าแบบที่สนามบินมีเคอร์ฟิวไงแล้วแบบเราไม่สามารถออกจากเครื่องบินได้จนกระทั่งแบบประมาณ7 โมงครึ่งเลยอะทุกคนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องแบบโอ้โห ผ่านแบบตมงตมอะไรอีกถูกไหมทุกคนมันใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงสุดท้ายก็คือตกรถไฟช่วงเช้าที่จะไปไนแองการาฟอลซึ่งถ้าจะต้องรออันต่อไปเนี่ยมันต้องรออีกวันหนึงก็คือแบบเกือบเกือบบ่ายโมงอ่ะแล้วแบบโอ้ไม่ไหวอะถ้าเกือบเกือบบ่ายโมง แล้วพอสมมุติว่าถ้าเราไปอันบ่ายโมงใช่ไหมเราไปถึงที่น้ำตกไนแองการาประมาณแบบโอ้บ่าย 3บ่าย4โมงเย็นแล้วอะแล้วแบบขากลับรถไฟที่แบบโอ้โหเกือบ late สุดก็คือแบบ4โมงเย็นเหมือนกัน ซึ่งแบบรู้สึกว่าเราใช้เวลาไม่คุ้มค่าแน่ๆถ้าไปแบบใช้เวลาแค่30นาทีไม่ถึงชั่วโมงที่ไนแองการาฟอลก็เลยคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแผนวันนี้ก็เลยคิดว่าจะเที่ยวในตัวเมือง Toronto แทนสลับแผนของพรุ่งนี้กับวันนี้ไงนะฮะ <laughs> เท่ากับว่าวันนี้จะมาเที่ยวในตัวเมืองแทนละกัน แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปไนแองการาฟอลเนาะแต่ anyway ทุกคนนะฮะการท่องเที่ยวก็มีการผิดพลาดได้อะไรได้ แต่ก็ นะฮะ flexible ยืดหยุ่น <laughs> ยืดหยุ่นตลอดเลยเจสันเอ้ยนะฮะสู้แบบเขาเรียกนะตอนแรกคิดว่าจะไม่สู้ชีวิตแล้วอุตส่าห์วางแผนมาดีสุดท้ายก็คือแบบเกิดเหตุไม่คาดคิดหน่อยที่บอกก็คือแบบไม่ได้ออกจากเครื่องบินเป็นชั่วโมง นะฮะสุดท้ายก็คือแบบโอเคด้นสดเลยละกันวันนี้เที่ยว Toronto เดินชมเมืองนะครับวันนี้อากาศก็คือแบบที่เห็นเนาะเมฆครึ้มอากาศค่อนข้างเย็นเนาะที่ Toronto ตอนนี้แต่ว่า อ่ะ it's okay ทุกคนไหนๆก็มาถึงแล้ว แล้วก็ลุยนะฮะลุยเลย เดินชมเมือง Toronto วนไปวันนี้มาดูซิบรรยากาศของวันนี้จะเป็นยังไงบ้างก็รอชมกันได้เลย อ่ะทุกคนคือจะบอกว่าตัวนี้ส่วนตัวคือเดินแบบไร้จุดหมายมากนะเอาดีๆ คือตั้งแต่แบบ plan ทริปวันนี้พัง <laughs> ก็คือแบบไม่รู้จะเดินไปไหนต่อดี แต่ตอนนี้ที่แน่ๆคือเราอยู่ในใจกลางเมือง Toronto แบบนี้ทุกคน แต่แบบขนาดฟ้าครึ้มเมฆครึ้มแบบนี้ก็คือแบบ วิวสวยมากทุกคนดูดีเห็นไหมเออแบบวิวดีอ่ะนะครับวิวดีมากนะครับนี่เลยนะครับ จะบอกว่าผู้คนคึกครื้นมากแบบคนเยอะมากนะครับสมกับที่เป็นเมืองใหญ่ของประเทศแคนาดาเลยจริง ๆ ทุกคนนะฮะแบบคนเยอะมากคนเยอะมากจริง ตอนนี้ส่วนตัวก็คือรอข้ามถนนตรงนี้นะฮะก็คือแบบ นั่นแหละ <laughs> โอ้นั่นแหละนะฮะทุกคนเนี่ย ทุกคนก็มีคนรอข้ามถนนแบบไม่น้อยเลยนะ เยอะอยู่ นะฮะ ประมาณนี้เลยทุกคนนะฮะโอเค แล้วก็จะเดินวนไปพาทุกคนชมบรรยากาศของแคนาดาวนไปแล้วกันว่าจะเป็นไงบ้างเนาะเมืองพลุกพล่านนะฮะแบบนี้ นะฮะคนแบบเยอะคนเยอะจริง anyway โอเค ทุกคน let's go เอาละครับทุกคนดูเหมือนว่าเราจะมาถึงจุดนะฮะเช็คอินชื่อดังแห่งหนึ่งของเมือง Toronto นะฮะซึ่งตรงนี้นะฮะจะเป็นสะพานที่มีชื่อว่า Rod Robbie Bridge นั่นเองเมื่อกี้ดูป้ายมาทุกคน เพราะว่าเห็นคนถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญคือวิวด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นวิวของทางรถไฟทุกคนนะฮะ GO Transit ของแคนาดาเมื่อกี้ที่มันวิ่งผ่านไปก็คือบรรยากาศดีมาก oh my god ทุกคนคือวิวดีมาก ดูนะด้านนี้ก็สวยแล้วดูวิวด้านหนึ่ง นะฮะนี่ด้านนี้ก็สวยทุกคนนะฮะเออแบบวิวดีนะฮะแล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสถานที่Toronto Blue Jay ข้างหลังตรงนี้ทุกคน โอ้โหเรียกได้ว่าการที่เดินแบบ random ไม่มี plan <laughs> เพราะว่า plan พลาดนะครับ คุ้มค่ามากๆทุกคนได้เห็นวิวสวยๆของแคนาดาในหลายๆด้านนะฮะนี่นะฮะตึกเอยอะไรเอยนะฮะวิวดีมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศเพิ่มเติมที่นี่ว่าจะเป็นยังไงบ้างก็รอชมกันได้เลยนะฮะรับชมความสนุกของที่นี่ได้เลย เออทุกคนส่วนตัวอยากจะเพิ่มเติมอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้ขณะที่กำลังถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปมันไปวนมาใช่ไหมส่วนตัวก็คือได้สังเกตคนเขาแหงนบนไปท้องฟ้าจุดหนึ่งแล้วส่วนตัวก็เพิ่งสังเกตว่าเฮ้ยไอ้ตึก CN Tower ที่มีชื่อเสียงของแคนาดาของ Toronto มันอยู่ตรงนี้ทุกคนดูดิเนี่ย <laughs> แล้วเมื่อกี้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตั้งนานแถวนี้คือไม่ได้สังเกตเลย เพิ่งสังเกตแบบคนเขาแหงนขึ้นเป็นท้องฟ้าแล้วก็ถ่ายรูปไงแล้วก็คนเขาบอกว่าแบบเอ้ย CN Tower CN Tower แบบเออจริงด้วยมันอยู่ตรงนี้ทุกคน เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราเลยแล้วเราไม่ได้สังเกตเห็นคือว่า เออเนี่ยเกือบพลาดไปแล้วนะฮะเกือบพลาดจะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอกับเจ้าตึกนี้ละเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Toronto เลยนะ CN Tower เนี่ยทุกคนนะฮะเออถ้าไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับเจ้าเนี่ยก็เหมือนไม่ได้มาที่นี่จริงไหมเนี่ยทุกคนถือว่าดีมากที่เราแบบเออตาแบบดีเห็นเนาะทุกคนเห็นได้ทันเวลาโอเคทุกคนนะฮะเดี๋ยวส่วนตัวจะถ่ายรูปคู่กับ นะฮะเจ้านี่ก่อนตึก CN Tower ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปที่อื่นกันว่าจะเป็นที่ไหนต่อไปอ่ะก็รอชมกันเลย อ่ะทุกคนจากที่ส่วนตัวได้เดินเล่นมาสักพักนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าที่นี่มันมีชีวิตชีวากว่าที่แวนคูเวอร์นะ ไม่รู้ดิเออรู้สึกว่าแบบผู้คนแบบเยอะมากแล้วก็แบบเนี่ยตามท้องถนนก็คือแบบผู้คนเดินผ่านไปผ่านมามีชีวิตชีวามากกว่าที่แวนคูเวอร์นะ in my opinion นะในความรู้สึกของเจสันเนาะแต่ก็นั่นแหละส่วนตัวก็เพิ่งเดินมาได้ไม่นานเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆ แต่วิวดีมากนะทุกคนวิวดีวิวสวยจริงๆเมืองนี้เมืองใหญ่มากทุกคนโหคิดว่าเดินทั้งวันคงเดินไม่หมดอะนะฮะ แต่ประเด็นคือตอนนี้ฝนตกอย่างที่เห็นนี่เลยฝนตกปรอยๆสุดๆอะนะฮะเออ <laughs> นะฮะจริงๆอะรู้อยู่แล้วแหละว่าวันนี้ฝนจะตกทุกคนเพราะว่าเช็คอากาศมา แต่ไม่คิดว่าจะตกเร็วขนาดนี้และตอนนี้ก็คือเพิ่ง11โมงเช้าทุกคนที่ Toronto แต่แบบโอ้โหฝนเริ่มตกปรอยๆแล้วนะฮะแต่ anyway ทุกคนการเดินทางของเรามันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น นะฮะตอนนี้เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะฮะแบบไร้จุดหมายเหมือนเดิมนะฮะทุกคนโอเค จริงๆอ่ะทางนี้มันทางไปโรงแรม หรือว่าโฮสเทลที่อาจจะไปพักนั่นแหละแต่ว่าอย่างที่บอกกว่ามันจะเช็คอินได้มันคือบ่าย 3ทุกคนและประเด็นคือตอนนี้มันเพิ่ง11โมงยังเหลือเวลาตั้ง4ชั่วโมงกว่าจะเช็คอินได้ทุกคนดังนั้นตอนนี้ก็คือแบบเออพาเที่ยวพาทัวร์วนไปทุกคนนะฮะแบบนี้เลยนะฮะแต่วิวดีจริงเนาะเมืองเนี้ยนะฮะส่วนตัวเริ่มหลงรักซะแล้วสินะฮะแต่วิวดีมาก แต่เย็นนะฮะเอาจริงเย็นมากนะฮะมันอยู่ทางเหนือของแบบอเมริกาไปอีกเนาะแล้วฝนตกแบบนี้ก็คือยิ่งหนาวยิ่งเย็น นะฮะเออ แบบเย็นจริง นี่ดีว่าวันนี้ใส่แจ็คเก็ตแล้วก็ใส่ hoodie มาสองชั้นแบบนี้ทุกคนนะฮะยิ่งป้องกันแบบการหนาวได้ดีเลยนะฮะแต่ว่าเย็นเย็นเย็นจริง นะฮะแต่บรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศดีนะฮะให้ไว้ฤดูใบไม้ผลิเอ้ยไม่ใช่สิฤดูใบไม้ผลิว่า <laughs> ให้ไว้ฤดูใบไม้ร่วงเหมือนกันนะแบบ fall เหมือนกันนี่สวยมากๆนะฮะ เอาละครับทุกคนหลังจากที่ส่วนตัวนะฮะได้กลับมานั่งพักแล้วก็หลบฝนที่สถานีรถไฟ Union Station อย่างที่คนเห็นนี่นะฮะสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันในวันนี้นะฮะก็คือย่านที่มีชื่อว่า Distillery District นั่นเองออกเสียงถูกปะวะโอเคเดี๋ยวใส่ชื่อไว้ตรงนี้ละกันเนาะซึ่งย่านนี้นะฮะว่ากันว่าเป็นย่านที่มีความสวยงามมากๆทุกคนมีตึกนะฮะแบบเก่าอยู่ทุกคนแบบนะฮะสถาปัตยกรรมแบบเก่าที่มาจากศตวรรษที่ 19 ทุกคนคือแบบมันสวยงามมากๆที่ส่วนตัวเช็คข้อมูลเมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ตอนที่กลับมาที่ Union Station ก็คือนั่งเช็ค map เลยทุกคนนะฮะว่าจะไปที่ไหนบ้างอะนะฮะที่แรกที่เราจะไปกันคือที่นี่ทุกคน แล้วก็ว่ากันว่านะฮะย่านนี้เนี่ยเป็นย่านศิลปะและความบันเทิงทุกคนมีศิลปะนะฮะมาโชว์เยอะแยะมากมายเลยทุกคนคือแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากๆ ซึ่งถ้าเดินจากที่สถานี Union Station ตรงนี้นะฮะจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนั่นเองทุกคนซึ่งก็ไกลอยู่แต่ it's okay นะฮะฝนตกก็ต้องสู้ละมั้งคิดว่าไหนๆก็มาแล้วนะฮะแต่คนก็เดินเยอะจริงๆนะถึงแม้ว่าฝนจะตกในเมืองเนี่ยที่ทุกคนได้เห็นในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือฝนตกแต่คนเดินกันเยอะมากแต่ anyway อะเราจะพาไปชมที่นะฮะ Distillery District บอกว่าจะออกเสียงถูกแหละนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่ St. Lawrence Market นั่นเองทุกคนบอกเลยว่าที่นี่คือเขามีของขายเยอะมากที่ส่วนตัวเดินดูเมื่อกี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่นะฮะ deli ของกินต่างๆนานาคือเยอะมากนะฮะโอ้โหส่วนตัวคิดว่าควรซื้ออะไรสักอย่างอยู่ที่นี่จริงๆนะโอ้โหของมันละลานตามากๆทุกคน นะฮะแบบโอ้โหดูดิและที่สำคัญคือคนเยอะมาก โอ้เป็นตลาดขนาดใหญ่เลยอะแล้วแบบดูดิ เนี่ยคนเยอะมาก so many people out here you see แบบเยอะจริงๆ แบบเยอะมากเยอะมากนะครับแล้วของขายก็เพียบอย่างตรงนี้ก็เป็นร้านชีสด้านหลังเนี่ย คนนะฮะร้านชีสแบบโอ้โห ของเยอะจริงนะฮะมีแบบที่ที่ให้เดินแบบดูของเยอะแยะมากมายเลยนะฮะมีพวกร้านขายเนื้อสัตว์เอ่ยนะฮะอาหารทะเลเอ่ยก็คือแบบมีครบเซตเลยในที่นี่ที่เดียวนะฮะเป็นตลาดที่แบบใหญ่มากจริงๆทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศเพิ่มเติมของตลาดที่นี่เป็นยังไงบ้างก็ติดตามชมกันได้เลย ทุกคนคือจะบอกว่าตลาด St. Lawrence เนี่ยมันใหญ่มากจริงๆทุกคนมันมีชั้นใต้ดินด้วยตอนนี้สันอยู่ที่ชั้นใต้ดินทุกคนนะฮะก็คือมานั่งพักเนาะโอ้โหใหญ่มากมีของขายเยอะมาก และชั้นใต้ดินตรงนี้นะฮะก็จะมีแบบพวกร้านคาเฟ่เบเกอรี่ร้านขายน้ำปั่นแล้วก็ร้านอาหารต่างๆเพิ่มเติมทุกคนนะฮะแล้วก็คือคนเยอะมาก เมื่อกี้ส่วนตัวลองเดินไปหลายร้านนะทุกคนแล้วแบบหลายร้านแบบของเขาหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วตอนนี้ก็คือประมาณแบบบ่ายสองกว่าๆเนาะก็เกือบบ่ายสามก็คือแบบของหมดแล้วอ่ะทุกคนยังไม่ทันแบบบ่ายสามเลยแบบโอ้โหแบบขายดีมากจริงๆ และส่วนตัวไม่ได้กินอะไรเลยเมื่อกี้ที่บอกไปนะว่าจะหาอะไรทานสรุปไม่รู้จะทานอะไรดีทุกคนเออ <laughs> นะฮะเออ <laughs> เออเนี่ย นอกจากยังไม่ได้ทานอะไรแล้วใช่ไหมยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปที่ย่านอะไรนะ Distillery District ด้วยหรือเปล่าย่านศิลปะตรงนั้นอ่ะ เนี่ยนะฮะเพราะว่ามาอยู่ตรงที่ตลาดเนาะซึ่งตลาดอ่ะนะฮะมันเป็นแบบครึ่งทางไงของระยะทางที่เราจะไปที่อีก ย่าน Distillery โอ้ยออกเสียงไม่เคยถูก anyway นั่นแหละทุกคนมันอยู่ครึ่งทางทุกคนแล้วแบบนะฮะ เออก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะได้ไปไหม ถ้าไม่ได้ไปวันนี้อาจจะไปแบบในคลิปหน้าเนาะคราวหน้านะฮะ เพราะยังมีเวลาอีกที่หลายวันเลยนะฮะ แต่ถ้าได้ไปก็โอเคนะฮะก็โอเค แต่ว่า ก่อน หน้านั้นตอนนี้เนี่ยต้องหาอะไรกินก่อนทุกคน ถึงแม้ว่าหลายร้านเขาจะขายของหมดแล้วเราก็ต้องหาร้านที่แบบ ค่อยมีของอยู่ โอเค กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะทุกคน let's go เอาละครับทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ อะไรนะ อะไรนะโอเคโอเค Distillery District ทุกคนแต่ประเด็นคือมันเงียบมากอย่างที่เห็นทุกคนดูดีแบบโอ้โห เงียบสุดๆร้างสุดๆ บรรยากาศคนละเรื่องกับแถว downtown หรือใจกลางเมืองเมื่อกี้เลยก็คือแบบ บรรยากาศต่างกันลิบลับนะฮะ แต่ว่าวิวสวยนะทุกคนแบบนะฮะตัวตึกต่างๆนานารอบๆตรงเนี้ย นะฮะเขาก็มีแบบพวกร้านค้าร้านต่างๆนานานะฮะแล้วก็มีร้านแบบศิลปะต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทุกคนนี่นะฮะเฮ้ยวิวดีอยู่นะ แต่มันเงียบเกินไปติดใจอยู่นิดเดียวมันเงียบเกินไปไม่รู้เพราะว่าวันนี้ฝนตกหรือเรามาผิดฤดูกาล นะฮะทุกคนแต่เอ๊ะนี่เวไหนๆแล้วก็มาถึงแล้ว นะฮะก็ได้ชมบรรยากาศวนไปเนาะอ๋อนี่ทุกคนวิวด้านหลังนะฮะ นี่ดีเลยเห็นไหม ก็ดีแหละ แต่คนน้อยไปอ่ะ <laughs> แอบน้อยนิดนึง <laughs> แอบน้อยนิดนึงอ่ะอุตส่าห์มาถึงแล้ว แล้วเราเดินไกลมาอยู่นะ แต่ น่าจะผิดฤดูแหละไม่ก็ฝนตกแหละ คิด positive ไว้ อย่างนั้นก็ได้มาทุกคน อย่างนั้นก็ได้มาเห็นบรรยากาศ นี่วิวดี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  โอเคครับทุกคนคือจะบอกว่าเมื่อกี้ส่วนตัวน่าจะเข้าผิดทางทุกคนเนี่ยคือทางเข้าหลักนะดูดิเห็นแบบประดับประดาใหญ่นะฮะต่างๆนานาแต่แบบ ทุกคนคือคนยังน้อยอยู่ดีอ่ะส่วนตัวคิดว่าน่าจะผิดเทศกาลแหละนะฮะเห็นดูจากต้นคริสต์มาสตรงนั้นแล้วคิดว่าน่าจะเป็นแบบสำหรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะก็แบบมีคนมาบ้างมาถ่ายรูปใน location อะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบคนน้อยจริงๆทุกคนยังไงก็ยังแอบนอยนิดนึงแต่ จะบอกไงดี อาจจะเป็นเพราะฝนตกด้วยมั้งเพราะวันนี้ฝนตกค่อนข้างหนักอยู่นะเอาจริงๆเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้เริ่มหยุดตกแล้วนะแต่ว่าบรรยากาศสวยนะตามที่เขาลือจริงๆทุกคนแบบตึกเก่าจากศตวรรษที่19ของจริงแบบสวยมากแล้วดูถนนดิปูด้วยหินสวยงามนะฮะอาจจะมีแบบน้ำแอ่งมั่งเนาะจากฝนอะไรเงี้ย แต่ที่เสียดายคือร้านมันปิดหมดเลยฮะอย่างที่บอกอาจจะมาผิดฤดูแหละ <laughs> นะฮะแต่วิวสวยเอาบรรยากาศไว้ก่อนนะฮะ ระวังตก เอาบรรยากาศไว้ก่อนเอาบรรยากาศไว้ก่อน นะฮะ ได้อยู่ได้อยู่คิดว่าได้อยู่ <laughs> นะฮะนี่เลยตามนี้นะฮะวิวดี โอเคครับทุกคนถึงแม้ว่าเมื่อกี้ส่วนตัวจะแอบนอยนิดนึง เพราะว่าแบบคนน้อยมากนะฮะเออแต่ว่าจะบอกว่าตัวตึกของเขาเนี่ยมันสวยมากจริงๆนะทั้งทางเดินอะไรเนี่ยก็คือมันมาจากศตวรรษที่ 19ถูกไหมที่ส่วนตัวดูป้ายก็คือเขาบอกว่าตั้งแต่ปี 1832 ก็คือใช่เลยศตวรรษที่ 19 จริง ๆ ทุกคนโอ้โหแบบตัวสถาปัตยกรรมเอยตัวนะฮะบรรยากาศต่างๆคือสวยงามมากจริง ๆ นะฮะ คราวหน้าก็หวังว่าจะมาตอนช่วงที่คนเยอะแล้วกันเนาะถือว่า anyway แต่ตัวตึกสวยนะฮะตัวบ้านเมืองเขาสวยมากนะฮะบรรยากาศดี อีกอย่างหนึ่งที่ส่วนตัวชอบก็คือทางเดินที่แคนาดาแบบนี้ทุกคนดูดินะทั้งกว้างทั้งแบบสะอาดอีกอย่างหนึงก็คือแบบมัน walkable อ่ะ you คน get ปะก็คือแบบไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมคนที่นี่แบบเดินกันเยอะมากเพราะส่วนตัวสังเกตเนาะคนแบบเดินในถนนในตัวเมืองคือเยอะมาก เพราะว่าทางเท้าของที่นี่มันเดินได้และมันสะอาดแล้วก็มันปลอดภัยแบบนี้เลยนะฮะทุกคนแบบมันดีมากจริงๆส่วนตัวเองก็ชอบมากๆนะฮะที่สำคัญคือฤดูบรรยากาศสวยๆแบบเนี้ยอย่างฤดูใบไม้ร่วงทุกคนฝนตกมาแบบนี้ และแบบถึงแม้ใบไม้จะร่วงเกือบหมดแล้วก็จริงนะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ร่วงหมดทุกคนดูดีแบบวิวสวยมากนะฮะนี่แหละ โอ้ยที่แคลิฟอร์เนียไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้เอาจริงโดยเฉพาะโซแคลเนาะแคลิฟอร์เนียทางใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับใบไม้ไม่ค่อยเปลี่ยนสี แต่พอมาฝั่งนี้ก็คือแบบได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้คือส่วนตัวคือประทับใจมากมันแบบเฮ้ยสวยมากทุกคนนี่แหละประทับใจที่สุดเลย โอเคครับทุกคนหลังจากนี้เจสันก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศอีกสถานที่หนึ่งใน Toronto นะฮะแต่จะเดินไกลหน่อยแหละจากที่นี่เนาะก่อนที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมหรือว่าโฮสเทลที่เจสันจะไปพักในวันนี้นั่นเองทุกคน โอเค ซึ่งสถานที่จะเป็นที่ไหนก็รอชมกันได้เลยนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่จุดแลนด์มาร์คสำคัญในเมือง Toronto นั่นก็คือป้าย Toronto นั่นเองที่ทุกคนเห็นด้านหลังนี้เลย แต่ประเด็นคือตอนนี้คือหมอกลงจัดแล้วว่า <laughs> นะฮะไม่ค่อยเห็นอะไรละ anyway นะฮะแบบเออ แต่มันก็ยังพอถ่ายรูปได้อยู่แล้วจริงก็ยังมีคนมาถ่ายรูปอยู่เนาะอย่างที่คนเห็นกันนะฮะมีบ้างอะไรบ้างท่ามกลางสายฝนเนาะแล้วก็หมอกลง ที่นี่คงจะเป็นที่สุดท้ายสำหรับเจสันในการถ่ายทำในวันนี้แล้วเนาะอ๋อแล้วก็นะฮะตึกด้านหลังทุกคนนี่แถมคือสวยมากแต่แอบเสียดายอย่างที่บอกคือหมอกลงจัดมากนะฮะตอนนี้แต่ไม่เป็นไรนะฮะทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้มาชมบรรยากาศตัวเมืองเอาจริงส่วนตัวเดินทั่วเมืองแบบเยอะมากวันนี้คือเดินเยอะมากจริงๆแต่ต้องลองเช็คดูมือถือดูว่าวันนี้เดินไปกี่ก้าวแต่แบบเดินเยอะมากเดินแบบวนเมืองเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปถ่ายนะฮะชมบรรยากาศของป้ายนะฮะข้างหลังตรงนี้นะแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเดินทางกลับโรงแรมกันเลย เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับในเมือง Toronto เนาะที่ประเทศแคนาดาหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็นะฮะถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube Jason in USA นะตรงนี้ด้วยนะฮะและที่สำคัญคืออย่าลืมติดตามช่องโซเชียลมีเดียอื่นของเจสันที่ list ไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังอยู่ที่แคนาดากันนะที่ Toronto นี่แหละไว้เจอกันนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย